สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับตี๊ปนะครับ คลิปนี้ผมก็ ไม่ได้ถ่ายมานานนะครับ ก็ ไม่ได้ลงคลิปไป หลายวันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวขากล้องนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ ก็ ไม่มีขากล้องใช้นะครับ เพราะว่าขากล้องอันเก่ามันไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้ผมซื้อมา คือยี่ห้อตัวนี้นะครับ ยี่ห้อ yonteng นะครับ เป็น ขาตั้งกล้องนะครับ ก็มาดู กันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนครับ อันซื้อมาเนี่ย เอมันจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ยี่ห้อไอ yonteng วี ซี ที วี ซี ที หกหนึ่งแปด นะครับ ก็ผมแกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ เดี๋ยวผมจะเอาขาตั้งกล้องให้ดูนะครับ นี่ครับ ขาตั้งกล้องที่ได้มาครับ ข้างในเขาก็จะ มีถุงห่อไว้อย่างดีเลยครับ มีถุงห่อไว้อย่างดีนะครับ สวยสวยงามมากนะครับ อันนี้ผมซื้อมาในราคาห้าร้อย หกสิบเก้านะเอห้าร้อยหกสิบเก้าบาทนะครับ ก็ดูนะครับว่า ในราคาห้าร้อยหกสิบเก้าบาท ผมว่าจะได้ดีขนาดขนาดไหนนะครับ ผมสั่งมาจากใน Lazada นะครับ ก็ดูกันนะครับว่ายี่ห้อ yonteng นะครับ yonteng วี ซี ที หกหนึ่งแปด เนี่ยครับ ก็มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ สวยงามครับ ใช้จากเหมือนจะเป็น เหล็กหรืออลูมิเนียมอะไรสักอย่างคุณภาพดีมากครับ นี่ครับเปิดมา เปิดมา ตรงนี้ก็แหวก ออกแบบนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็ อ๋อ ตรงนี้ก็สามารถ ปรับแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็หมุนได้นะครับ หมุนตัวหมุน หมุนซ้ายขวาหมุนได้รอบด้านเลยครับ หมุนได้รอบด้านเลยครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวปรับยึดนะครับ ปรับยึด ปรับยึด แค่นี้ก็หมุนไม่ได้แล้วครับ คือแน่นแล้วครับ แน่นแล้วครับ แล้วก็ ก็เราก็หมุนออกนะคลายออกถ้าอยากให้มันหลวมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่หมุนได้ครับ ตรงนี้ก็หมุนได้เหมือนกันครับนี่ครับ หมุนได้ครับ เราถ้าเราอยากให้มัน หมุนเราก็คลายหลวมออกนะครับ แล้วก็หมุนแบบนี้ลักษณะนี้ได้ครับ แต่ถ้าอยากให้แน่นคือหมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปแค่นี้ก็ขยับไม่ได้แล้วนะครับ ขยับไม่ได้ครับ ครับแล้วตรงนี้ก็ตรงหัวมันตรงนี้ก็ สามารถ งัดขึ้นงัดลงได้นะครับ ตรงนี้ เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ใส่ กล้องนะครับ เป็นที่ใส่กล้องจะเป็นเกลียวนะครับ ขยับได้นะครับ ก็มีตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกเพื่อยึดแน่นไม่ให้มันขยับเหมือนเหมือนเดิมนะเช่นเคย ถ้าอยากให้แน่นก็หมุนตัวนี้นะครับ หมุนตัวข้างๆนี้ขยับ หมุนก็ให้แน่นก็เขาก็จะขยับไม่ได้แล้วครับ แน่นแล้วครับตัวนี้ ครับ แล้วเขาจะมีของเอ่อของแถมมานะครับ เป็นที่ใส่โทรศัพท์นะครับ นี่ครับ เป็นที่ใส่โทรศัพท์ แล้วผมเดี๋ยวผม จะมีที่ ใส่โทรศัพท์ เดี๋ยวผมถอดใส่ให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวถอดนะครับ ตรงนี้ จะมีตัวถอด ถอดหัวเขาออกนะครับ หัวที่ใส่โทรศัพท์นะครับ ครับนี่ครับ ถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้แล้วก็เราเราก็เอาออกมาหมุนเกลียวก็ได้นะครับ หมุนตัวเนี้ย เนี่ยหมุนแบบเนี้ย โอเค แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นได้ตัว ที่ล็อกโทรศัพท์นะครับ และตรงหัวเขานะครับ สามารถคลายได้นะครับ คือ ตรงนี้นะครับ สามารถโทรศัพท์เราใหญ่แค่ไหนก็สามารถคลายได้ขนาด ตามความชอบเลยครับ ตรงนี้ ดีมากนะครับ ใครใช้โทรศัพท์ใหญ่ๆอ่ะตรงนี้ สามารถหมุนนะครับ หมุนแล้วเราก็ใส่โทรศัพท์เข้าไปนะครับ หมุนครับ เหมือนจะดีมากนะครับ ตรงนี้เหมือนจะมาตรฐานถ้าเรายึดแน่นก็ ยังไงก็โทรศัพท์ก็ไม่มีหลุดนะครับ แน่นดีมากนะครับ ก็ ก็มาดูความสูงกันนะครับ มาดูความสูงของเขานะครับว่า จะสูงแค่ไหนกันนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ มีที่ปลดขาด้วยนะครับ เนี่ยเขาเขาสามารถปลดขาแบบนี้ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ สูงมากครับ นี่ ปลดขาเสร็จเราก็ล็อกครับ ใช้ล็อกง่ายๆนะครับ ล็อกเลย ล็อก ล็อก ผมจะถ่ายให้ดูกว้างๆนะครับเผื่อจะได้เห็นครับ ความสูงเขาก็ประมาณนี้นะครับ ก็สูงเลยทีเดียวนะครับ หรือว่ายังสูงไม่พอแล้วก็ ตรงนี้มีที่หมุนด้วยครับ ยังสูงไม่พอครับ ขึ้นมาเลยนะครับ ผมสูง ผมสูงอยู่ที่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับตอน ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับ สูงกว่าหัวผมนี้นะครับ สูงร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือโอเคมากครับ มาตรฐานมากครับ มาตรฐานแล้วก็วัสดุดูเหมือนจะทนมากเลยนะครับ ครับเก็บก็ง่ายๆครับ รูดมารวดเดียวปรับ ถอดถอดแล้วก็เราทำแบบนี้นะครับ รูดปั๊บ ก็พับครับครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ปั๊บปั๊บ พับเก็บก็เหลือแค่นี้นิดเดียว ถ้าเราจะใช้มือถือถ่ายก็ถ่ายอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถือถ่าย ก็ดีกว่ากล้องเก่าไอ ขาตั้งกันเก่าเยอะนะครับของผมนะก็ ยี่ห้อนี้ผมแนะนำเลยนะครับดีทีเดียวเลยนะครับ ก็ใครก็ อยากจะ ลองใช้ดูนะครับก็สำหรับยูทูบเบอร์ มือใหม่นะครับ ยูทูบเบอร์มือใหม่ ก็ ใช้ได้นะครับ ผมก็กำลังเริ่มทำช่อง YouTube นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดีกว่าตัวเก่าเยอะนะครับ มาดูตัวเก่าของผมนะครับนี่ครับ ตัวเก่าของผม ซื้อมา ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ กากมากนะครับ นี่ครับ ถือว่าดีกว่าตัวตัวเก่าเยอะนะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมผมก็มารีวิว ยี่ห้อไอขาตั้งกล้องนะครับขาขาตั้งกล้องใหม่นะครับ ก็ใคร อยากจะสั่งซื้อก็ผม แนะนำยี่ห้อนี้เลยครับยี่ห้อ yonteng นะครับ ดีทีเดียวครับ วัสดุคงทนและแข็งแรงมากนะครับ ในราคาห้าร้อยหกสิบเก้าบาทครับ ในราคานี้ถือว่าได้ของดีขนาดนี้มาคือคุ้มนะครับ ก็ใครอยากจะสั่งซื้อก็ไปสั่งซื้อได้ใน Lazada นะครับ ครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ